ก็ยังอยู่ในสัญญาอยู่ใดก็ยังเกี่ยวข้องกับขันธ์ห้าวิญญาณก็ยังเข้าไปตั้งอาศัยยังเข้าไปรับรู้อยู่ใด บ่แม่นว่าเฮาหลุดออกจากขันธ์ห้าได้ นะ นิพพาน เราจะไม่ได้ ได้ด้วยการเห็น แต่มันจะเป็นสภาวะที่ นะไม่มีราคะโทสะโมหะไม่มีตัณหานั่นนะคือนิพพาน ถ้าไปเห็นแล้วถ้าไปเห็นให้รู้เลยว่าไม่ใช่ นะ ถ้ายังรู้สึกว่ามีอะไรละเอียดเล็กน้อยประณีตเบาบาง นั้นก็ยังไม่ใช่เพราะในนิพพานก็เพราะถ้าเป็นสภาวะนิพพานเนี่ย ไม่มีความกว้างความใหญ่ ไม่มีความเล็กความงาม หรือความไม่งามก็ไม่มี อย่างที่บอกไปนะสภาวะของการทำสมาธิได้โอ้ยบางคนเขาละเอียดชนิดที่ว่าตัวเบากายเบา ชนิดที่ว่าแทบไม่ได้ยินอะไรแทบไม่เห็นอะไรเลย ก็ยังมี จิตไม่เคลื่อนไปเลยตั้งอยู่นิ่งๆก็ยังมี แต่พอเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วก็กลายเป็นว่า ความตั้งมั่นนั้นก็มีความแปรปรวนเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนี่มันก็มีของมันอยู่ ก็ให้เราเข้าใจตรงนี้